แล้วแล้วผมก็เอาน้องออกมาแล้วนะครับผม สามตัว สามตัวเลย เดี๋ยวจะเอาไปไว้ที่ ที่ปลอดภัยนะครับ ตรงที่มืดที่อับนะอันตราย ไปไปเดี๋ยวจะอุ้มไปสามตัวเลย คลานผ่านตรงที่มีน้ำนะครับก็เปื้อนก็เลยมาล้างน้ำให้ก็เอาผ้านี่แหละผ้าเปื้อนแล้วมาเช็ดให้อีก เอาซับน้ำที่ติดขนนะครับ ให้น้อง ซับน้ำให้น้องแห้งหน่อยมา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  นี่น้องมาแล้ว ข้าวเหลือมาจากป่าวันนี้ก็ ห่อมาด้วยก็จะมีน้ำแกงแล้วก็ข้าวเหลือใส่ถุงไว้ เดี๋ยวจะแบ่งให้น้องๆใจเย็นใจเย็น ใส่ถุงนี่แหละคลุกโอ้ยอย่าเพิ่งกินเดี๋ยวคลุกก่อน น้องใจร้อนมากเลยนะครับ ให้กินข้างบนแล้วไม่ถนัดกลัวจะตกเอาลงมากินข้างล่างนี่แหละ ให้น้องกินอิ่มๆหน่อยนี่แหละครับน้ำใจเรา ก็เหมือนเขาเหมือนเรานี่แหละ บางทีกินไม่ทัน ไม่ทันเพื่อนก็จะนอนเหงาหงอยนะครับเพราะว่า เพื่อนไม่แบ่งให้กิน เราพอจะรู้เรื่องนะครับว่า ตัวไหนที่กินไม่ทันเพื่อน หรือทันเพื่อนก็เอามาแบ่งให้กินทีหลังหรือแยกให้กินต่างหาก เราก็ต้องให้เสมอภาคกันนะครับ ให้อาหารน้องเสร็จแล้วก็วันนี้ก็จะมาดู ลูกเมรจนานะครับน้องคาบลูกมาแอบไว้ในในโบสถ์อีกแล้ว เพราะว่ากลัวคนอื่นมาเล่นลูกน้องครับผมนานเห็นแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปไว้ข้างนอกนะครับเพราะว่าตรงนี้อับเหลือเกินน้องเอามาไว้ในที่ห้องห้องมืดเลยนะครับผมนะน้องร้องอยู่ครับน้องจะลงเดี๋ยวผมจะเอาลงมานะครับสามตัวเลย เริ่มรู้เรื่องแล้วครับแป๊บเดียวเองโตแล้วดิ แม่น้องคาบมาไว้ข้างในนะครับผมนะเป็นห้องเก็บของ ห้องเก่าแล้ว ใต้โบสถ์ เดี๋ยวเอาลงนะครับ ดูครับผม น้องคาบลูกมาไว้ในห้องเก็บของนะครับ นี่นี่นี่รกมากเลย ผมก็ตามหานะครับ ดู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  โอ้ยมามาจะเอาไปไว้ข้างนอกนะครับนี่ เป็นห่วงน้องอู้ มีตะปูอันตรายเลยนะครับนี่เราจะเอาออก เราจะเอาเก็บไปไว้ข้างนอก มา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  นู่นครับ เดี๋ยวจะเอาน้องไปไว้ข้างนอกเลย ตรงนี้ทึบเกินนะรู้ไหมเดี๋ยวไปกินอาหารข้างนอกอ่ะไปอยู่ที่โล่งๆหน่อย น้องจะหวงลูกมากเลย ถ้าใครไม่คุ้นเนี่ยเขาจะ กัดเลยนะครับนี่เมรจนาเนี่ย แต่ถ้าพวกผมเนี่ยไม่เป็นไรคุ้นกับเขา ผมนี่ถ้าเป็นพวกผมไม่เป็นไรนะครับ เขาจำได้ถ้าเป็นคนที่ไม่คุ้นหน้าเนี่ยเดินผ่านเนี่ยเขาจะงับเอาเลยนะครับเนี่ย น้องห่วงลูกมากๆเดี๋ยวจะเอาลูกไปไว้ข้างนอกนั่นแหละเพราะตรงนี้รกเกินนะครับผมกลัวพวกตะขาบพวกแมงป่องกลัวจะมากัดน้องนะครับ จะย้ายไปไว้ตรงที่ที่น้องเคยอยู่นั่นแหละเดี๋ยวจะปูผ้าให้ใหม่ ไปไปเดี๋ยวกินนมก่อน กินนมให้อิ่มก่อน เดี๋ยวจะเอาข้าวคลุก น้ำแกงมาให้ด้วยวันนี้ เพราะว่าไม่ได้กินหลายวันแล้วผมไปป่าผมเพิ่งกลับมา กินนมยังอร่อยเลย ลูกท่านหมีขาว ไงคุณแม่ คุณแม่คงเหนื่อยน่าดูเลยนะครับผม เลี้ยงลูกทั้งวันทั้งคืน <laughs> ดูแต่น้องหอบเพราะว่าอากาศร้อนนะครับ ผมจะย้ายน้องไปไว้ข้างนอกดีกว่าเพราะว่าตรงนี้อันตรายกลัว มืดแล้วก็กลัวตะขาบกลัวแมงป่องนะครับ เดี๋ยวให้กินนมอิ่มก่อนค่อยเอาออกไป นี่ เดี๋ยวจะย้ายไปอยู่ข้างนอกนะรู้ไหมตรงนี้อันตรายเข้าใจไหม เดี๋ยวแมงป่องตะขาบ มากัดเอา นี่ แล้วแล้วผมก็เอาน้องออกมาแล้วนะครับผม สามตัว สามตัวเลย มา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  นี่ครับ น่ารักมากเลย ทายาทหมีขาว อืม น่ารักมากเลยครับผมสามตัวเลย เดี๋ยวจะเอาไปไว้ที่ ที่ปลอดภัยนะครับ ตรงที่มืดที่อับนะอันตราย ไปไปเดี๋ยวจะอุ้มไปสามตัวเลย ไปนะ <laughs> กำลังซนเลยนะครับนี่ลืมตาแล้ว โอเคไป น้องเปื้อนนะครับเมื่อกี้นี้ก็เราไปล้างน้ำมาสกปรกดำ ไปเล่น คลานผ่านตรงที่มีน้ำนะครับก็เปื้อนก็เลยมาล้างน้ำให้ก็เอาผ้านี่แหละผ้าเปื้อนแล้วมาเช็ดให้อีก เอาซับน้ำที่ติดขนนะครับ ให้น้อง ซับน้ำให้น้องแห้งหน่อย ผ้าก็ไม่สะอาดเท่าไรหรอก ก็ใช้ผ้านี้แหละเอาแห้งดีแล้ว <laughs> ตัวไหนน่ารักครับ ตัวนี้โตเขาเลยฝั่งข้างเห็นไหมตัวนี้ ตัวนี้ตัวโตเขาเลยครับผมน่ารักมากเลย ส่วนสองตัวนี้เห็นไหม เห็นไหมครับน่ารักไหม เดี๋ยวว่างๆจะมาอาบน้ำให้น้องนะครับผมมอมแมมหน่อยเพิ่งกลับมาจากทำงานก็ไม่มีเวลาก็ จะเช็ดทำความสะอาดน้อง ก็จะดูแลน้องเรื่องอาหารเรื่องน้ำก่อนเดี๋ยวมีเวลาว่างจะมาอาบน้ำให้ เดี๋ยวจะปูที่นอนให้ใหม่ ลงก่อน ผ้าเก่าก็เปื้อนหมดนะครับ ไปรื้อในห้องก็ได้กางเกงตัวเก่ามาก็ไปเอากางเกงตัวเก่านี่แหละมาให้ ปูให้ก่อน น้องจะได้นอนสบาย ก้อนหินอะไรพวกเหล็กอะไรผมก็เอาออกให้หมดแล้ว ผมก็มาไว้ตรงนี้แหละ วันนั้นผมก็ไปทำงานไม่ได้อยู่นะครับแม่น้องก็เลย คาบน้องไปไว้ใต้โบสถ์ตรงที่ห้องมืดนะครับเพราะว่าแม่น้องเนาะไม่อยากให้ใครที่แปลกหน้ามากวนน้องก็เลยต้องเอาน้องไปซ่อน ผมมาเห็นก็ดูไม่ปลอดภัยเพราะว่าข้างในมันมืดมันอับ กลัวแมงป่องและตะขาบจะต่อยนะครับก็เลย เอามาไว้ที่เดิมนี่แหละมาปูผ้าให้น้องใหม่ นี่เห็นไหม สามตัวเลยเห็นไหมล่ะ เอาไปไว้ข้างในแหละเดี๋ยวแม่น้องก็จะตามเข้ามาเองนะครับ เดี๋ยวจะไปเอาอาหารคลุกข้าววันนี้ก็มีข้าวแกงมาจากป่าที่เหลือผมก็ห่อมาด้วย เดี๋ยวจะมาคลุกให้แม่น้องนะครับ มอมแมมหน่อยนะครับผม โอ้น้องเอ็นดูมากเลย จะดูมอมแมมหน่อยนะครับนี่ ดูดูน้องจะดูมอมแมมหน่อย ไปข้างในนี่แหละนะปูผ้าให้แล้วข้างใน ก็พอได้นอนอุ่นไปก่อนนะครับผม มอมแมมหน่อยมอมแมมหน่อย เดี๋ยวว่างจะมาอาบน้ำให้นะครับ ผ้าก็เหลือแผ่นนิดเดียวเองเปียกหมดนะ ไหนดู นะ ปูผ้าให้น้องแล้ว ผ้าจะผืนไม่ใหญ่เท่าไหร่แต่ก็พอได้นอนอุ่นอยู่ เดี๋ยวถ้ามีผืนใหญ่ๆจะมาให้ใหม่ ผืนเก่าก็เปียกหมดนะครับ หมอมแมมหมดก็แล้วออกไปเลย อ่าเดี๋ยวแม่น้องก็มานะครับเดี๋ยวผมไปเอาข้าวมาให้ก่อน ข้าวที่เหลือมาจากป่านี่แหละ มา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  นี่น้องมาแล้ว วันนี้เดี๋ยวจะคลุกข้าวให้วันนี้ก็จะคลุกข้าวน้องๆนะครับผม ข้าวเหลือมาจากป่าวันนี้ก็ ห่อมาด้วยก็จะมีน้ำแกงแล้วก็ข้าวเหลือใส่ถุงไว้ เดี๋ยวจะแบ่งให้น้องๆ ผมจะให้กินเฉพาะตัวที่เขากินไม่ทันเพื่อนนะครับ เพราะว่ามีหัวอาหารกินอยู่แล้วเดี๋ยวจะเอาไปให้แม่ลูกอ่อนด้วย แล้วก็จะคลุกให้น้องๆหน่อย ข้าวเหลือมาจากป่านะครับก็ใส่ถุงมาให้น้องๆใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวให้กินต่างหากเลย น้องดำสองขาเนี่ย นี่ก็ข้าวเหลือ ข้าวให้กิน นี่ก็จะแบ่งข้าวเหลือน้อยนะครับให้กินไม่ครบทุกตัว กินเฉพาะตัวที่กินไม่ทันเพื่อน เพราะว่ามีหัวอาหารกินอยู่แล้ว น้ำแกงให้ น้ำแกงก็จะเป็นผัด ซอสแดงนะครับวันนี้เชฟก็ทำให้กิน ก็เหลือนี่แหละผมก็เลยแบ่งมาไว้ให้น้องๆ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใส่ถุงนี่แหละคลุกโอ้ยอย่าเพิ่งกินเดี๋ยวคลุกก่อน น้องใจร้อนมากเลยนะครับ จะแบ่งให้กินต่างหากเลย คลุกหมดเลย จะเป็นผัดเนื้อไก่บดนะครับผม ผสมกับผักด้วย คลุกเลย คลุกนี่แหละ ใช้มือคลุก ใจเย็นนะ อาจจะกินได้ไม่ทุกตัวเท่าไหร่แต่ก็พยายามจะได้กินคนละหน่อย จะแบ่งให้ ฝั่งที่ มี ลูกอ่อน แล้วก็ตัวที่กินไม่ทันเพื่อนโดยเฉพาะน้องดำสองขา คลุกให้เข้ากัน ผมจะเอาที่ใส่ก่อน อืมที่ใส่รอก่อนแป๊บเดียว นี่ต้องแยกกันต่างหากนะครับผม อันนี้เอาไว้ให้แม่ลูกอ่อน เกาะไปบนไม้ก่อนเอาเกาะไว้ก่อน นี่เกาะไว้บนไม้ก่อน นี่ก็เทให้ น้องสองขาก่อนที่เหลือก็ค่อยให้ น้อง ให้เพื่อนเขาเขากินไม่ทันเพื่อนครับ อืม ใส่ผักหน่อยๆให้เขาลองกินผักดู เอาไปก่อน โอเค นี่ก็ให้น้องนั่งนะครับผมให้น้องกินก่อน คลุกกับ ไก่บดใส่ผัก ผัดพริก ผัดซอสแดงนะครับผม ให้กินข้างบนที่สูงนี่แหละแต่ไม่ไม่มีเพื่อนแย่งก็ต้องเฝ้าตลอด กินให้อิ่ม ให้กินข้างบนแล้วไม่ถนัดกลัวจะตกเอาลงมากินข้างล่างนี่แหละ เฝ้าน้องก่อน เดี๋ยวที่เหลือค่อยให้กิน เอา เพื่อนๆเขาไปวิ่งเล่นข้างนอกอยู่ยังไม่มา ก็เลยไม่ค่อยกวนเท่าไหร่ แต่ถ้าเพื่อนๆเข้ามาในกวนกันเต็มแหละ น้องไปไม่ทันเขาน้องก็เล่นอยู่แต่ตรงนี้แหละ เวลาเขาวิ่งไปก็ไปทันเขา แต่แต่ร้องนะครับบางทีมาเห็นก็สงสาร อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วครับ เอาอีกเอา น้องไม่กินนะครับน้องอิ่มแล้ว กินน้ำไหม อิ่มนะครับผมน้ำไม่กินแล้ว กินไป อ่ากินน้ำด้วย โอเค อิ่มแล้วเดี๋ยวจะไปให้ตัวอื่นนะงั้นอ่ะ ไปไปโอ้ชนน้ำเลย ไปไปวิ่งเล่นต่อไปไปแล้ว ส่วนที่เหลือผมก็จะแบ่งให้นะครับเราจะแบ่งให้แม่ลูกอ่อนด้วยเดี๋ยวคนละนิดละหน่อยมามามา อ่ามีขามามีขามาด้วยมา เดี๋ยวแบ่งให้ฝั่งนู้นด้วยหน่อยนึงแม่ลูกอ่อน เอาเองก็กินแค่นี้ก่อน เอา ใจเย็นใจเย็น พอไหม คนละนิดคนละหน่อย อันนี้ก็เดี๋ยวไปแบ่งให้ฝั่งนู้นนะครับให้แม่ลูกอ่อนกับฝั่งนู้นนิดนึง ไม่อิ่มหรอก พอแกหิวไปก่อน กินแกหิวไปก่อน เองมาไม่ทันใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้มาไม่ทันเขา ให้หน่อยนึงให้หน่อยนึง อ่ะเองพอ อันนี้ก็ให้หน่อยนึง แบ่งให้หน่อยนึงมาไม่ทันเขา เอาเอา อีกคนนิด โอเค ได้ได้ ได้ได้โอเคงั้นเดี๋ยวก็ กินรวมกันเลยไหม นี่นี่นี่มีขาวด้วย เอานิดนึง เอาได้แล้ว เดี๋ยวไปให้ฝั่งนู้นนะครับผม นี่ ข้าวเหลือเอามาให้ฝั่งนี้นะครับ เอามาให้น้องๆฝั่งนี้แม่รจนาได้กิน มามาแม่รจนามา มา อันนี้ก็มาแยกให้แม่ต่างหากนะครับแม่รจนา ให้น้องกินอิ่มๆหน่อยนี่แหละครับน้ำใจเรา ก็เหมือนเขาเหมือนเรานี่แหละ บางทีกินไม่ทัน ไม่ทันเพื่อนก็จะนอนเหงาหงอยนะครับเพราะว่า เพื่อนไม่แบ่งให้กิน เราพอจะรู้เรื่องนะครับว่า ตัวไหนที่กินไม่ทันเพื่อน หรือทันเพื่อนก็เอามาแบ่งให้กินทีหลังหรือแยกให้กินต่างหาก เราก็ต้องให้เสมอภาคกันนะครับ เพราะว่าหัวอาหารก็มีกินแล้วหัวอาหารก็จะมีกินประจำนะครับ แต่ว่าข้าวมีน้อยมีไม่ค่อยพอก็ต้องแบ่งกินอย่างนี้แหละ แยกให้กินเฉพาะตัวที่ที่อ่อนแอ ตัวที่แข็งแรงแล้วก็ เขาไม่เป็นไร กินไปจะได้บำรุงลูก เดี๋ยวสักหน่อยลูกของเขาก็คงจะกินข้าวได้นะครับ นี่ยังยังเล็กอยู่ยังไม่กล้าให้กินให้กินนมแม่ไปก่อน เดี๋ยวยังไงให้ น้องโตกว่านี้หน่อยค่อยกิน รู้สึกว่าจะอิ่มแล้วนะครับนี่ น้องจะอิ่มเอาน้ำให้กินด้วยเอา กินไป เฝ้าอย่างนี้แหละอันนี้ก็น้ำดื่มด้วยมาไว้ใกล้ๆกัน เหลือก็มาเทให้นี่นะครับข้าวเหลือ มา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  นี่แหละ เหลือข้าวคนละน้อยก็กินไป มากินเข้าไป โอ้ เฮ้ยแบ่งน้องกินด้วยมา มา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 ได้กินคนละหน่อย มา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  นี่เราได้กินคนละหน่อยนะครับ เอาคนละคำไป กินไป เดี๋ยวเดี๋ยวแบ่งน้องด้วย กินไป หมดแล้วตอนนี้หมดแล้ว เดี๋ยวให้กินอาหารเม็ดเอา ให้ข้าวเสร็จแล้วก็ล้างใหม่นะครับผมมาใส่อาหารไว้ให้น้องน้องจะได้กินตอนเวลาหิวน้ำกับอาหารก็ไว้ตรงนี้แหละ เวลาแม่น้องหิวแม่น้องก็จะมากิน นู่นลูกๆน้องนะครับผมนอนอยู่ตรงนั้นแหละ นี่เด็กๆน้องก็ได้นอนสบายนะครับผมมีผ้าปูให้หน่อยๆก็โอเค ก็ยังดีกว่าไม่มีให้นะครับ นอนรอแม่ตรงนี้แหละเดี๋ยวแม่มา โตไวมากเลยแป๊บเดียวเองนะครับผมกลับมาจากป่าก็ดู เริ่มตื่นลืมตาได้เต็มที่แล้ว ดูครับผม ต่อไปคงจะซนหน้าดูแล้วนี่ <laughs> วันนี้ก็ให้อาหารน้องๆเสร็จแล้วนะครับผม ก็ขอไปทำธุระส่วนตัวก่อน วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ